อ่าสวัสดีครับ อ่าอยู่กับผมนะครับ เอส เอ็กซ์ ซี เอช นะครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะมาลงแรงค์ของ สี่ วี สี่ กันนะครับ เราจะเล่นสักหนึ่งตาพอครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มเกมกันเลยครับอ่า สี่ วี สี่ แรงค์นะครับ นี่ ไปเลยครับ
Chegou a hora, solta o som.
นี่ครับ ไปเลย รอแป๊บนะครับ โอเคครับ เข้าแล้วครับ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วครับ เข้าเกมมาแล้ว เอามาแล้ว นี่ ผมจะเลือกใช้เป็น จี หนึ่งแปด นะครับ ไปเลยครับ อุ้ย โดนครับ มันมีตัวหนึ่งอ้อมมาทางนี้ ผมจะไปดักมัน อุ้ย มีตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัว สองตัว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ผมตายแน่ อย่าเปลี่ย เฮ้ย หัวแตก เรียบร้อย อุ้ย เฮ้ย มันมีตัวหนึ่งอยู่หลัง มันอยู่หลัง นั่นไง นั่นไง มันอยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหม ตายซะ เออ นี่นั่นเพื่อนไม่ใช่เรา เออ เกือบตาย ผม โอ้โห ฟาร์มาสแพงงั้นใช้ เอ็ม โฟร์ แล้วกัน ผมนะครับ จะชอบใช้ปืนสองปืน นี้ก็คือ เอ็ม โฟร์ และฟาร์มาสนะครับ คือมันเป็นปืนยิงรัวดีอ่ะ ยิ่งใส่ skin อัตราสองเนี่ย skin เนี่ย เนี่ย ยิ่งดี เอ็ม โฟร์ ใส่อัตราสอง แล้วก็ใส่ เอ็ม โฟร์ ชิปนะครับ มันดีมาก อุ้ย ไม่ไม่โดน มันอยู่นู่นกันมันมันกองอยู่ตรงนู้น เฮ้ยมันเล่นอะไรอะ เล่น Desert เหรอ เฮ้ย Desert ไอ้บอ ตาย วิลมมึงโอ้ยหลังมาหลังมา โอ้ย สวยละ สวยแล้ว ไม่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  ไม่
First blood.
ตัวหนึ่งที่เรายิงไปมันก็ชุบ โอ้ไม่ได้ละโอ้ ขอโทษนะเพื่อน เออยิงมันยิงมาเลย เอ้ยเกือบล้มแล้วทำไปซ้ำ โอ้ไม่รอดไม่รอด ไม่รอด
Double kill.
เอ้ยไม่เป็นไรครับตาหน้าเอาใหม่ได้ อืม โอ้นี่ผมก็ต้องเลือกอยู่ เลือก เอ เอ็น เก้าสี่ แล้วกันปืนยิงแรงนี่มีอันนี้ปืนนี้มีมีเอ่อ damage สองด้วยยิ่งแรงครับยิ่งแรง เฮ้ยมีคนนึงเน็ตหลุดเนี่ยคนเนี้ย โอ้ ผมขอผมขอบอกเลยนะครับถ้าเล่นแล้วเน็ตหลุดนะครับ คุณควรไปเช็คเน็ตของคุณและถ้าคุณเน็ตหลุดคุณไม่ควรเล่นเกม Free Fire ครับ เพราะว่าถ้าเน็ตหลุดปุ๊บแล้วเพื่อนร่วมทีมของคุณจะลำบาก หรือหรือไม่ต้องฟังผมก็ได้ โอ้โหมันลุมอ่ะ ลุมกันเต็มเลยฮะโอ้โห พวกนี้เล่นลุมเล่นลุมกัน โอ้โห สู้เขาเพื่อนสู้เขา เออหัวแตก หัวแตกหัวแตก เก่งมากเพื่อน เหลือคนเดียวเพื่อนสู้เขา มีตัวหนึ่งดาวซ้ำไปก่อน ซ้ำไป ตัวนั้นอยู่หลังไอวอเอ้ยเพื่อนคนหนึ่งดาว เอ้ยเพื่อน สู้เขาเอ้ยสู้เขา มันอยู่หลังไอวออยู่หลังไอวอ ไม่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  เออ ยิงมัน เฮ้ยมันมีสองตัวแล้ว มีตัว มันดันมันดันมาแล้ว เพื่อน มันมันมาแล้ว โอ้
Double kill.
นั่นไง
Triple kill.
เออนั่นแหละมียาไหมเพื่อนโอ้โห เกือบแล้ว มันจะชาร์จแน่
Double kill.
เอ้ยเกือบแล้ว ใกล้แล้วเพื่อน อีกนิดเดียว ไม่เป็นไรเพื่อนทำดีแล้ว คราวนี้ผมปล่อยมันไม่ได้แล้วผมต้องจัดทอมสันหน่อย และ เอ็ม โฟร์ โอเค ผมชอบท่าเอ่อการเสียงการ reload เอ็ม โฟร์ เนี่ยฟังนะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ เนี่ยชอบมากเลย ฟังแล้วมันสบายหูดี ไปกันครับ คราวนี้ห้ามยอมแพ้มันเด็ดขาด โอ้โหเบามาก ระยะนี้ต้องใช้ เอ็ม โฟร์ งัดหัวเอ้ยโดนอยู่ เอ้ยหัวหัวหัว นี่มันต้านไม่ไหว เดี๋ยวเอาไว้ข้างๆก่อนเอาข้างๆก่อน เอาข้างก่อนเอาข้างก่อน เอาข้างๆลงเนี่ย เอาให้มันรอดก่อน
First blood.
มันเล่นกันเป็นทีมได้ดีมาก มันอยู่ตรงนู้น ระวัง เฮ้ยเพื่อนพี่โอ้ไอ้นั่นเน็ตหลุด หัวแตก ไอ้นั่นมันก็ยังอยู่บ้านบนบ้านอยู่ โอ้โห แล้วเหลือเรากับเพื่อนสองคน เอาไงดี แตก เอ้ยโอ้ยโดนหลัง ไม่ ไม่ มันก็จะชุบเพื่อนอะ
Double kill.
ไม่ดีเลยอะ ยิงมันเลยเพื่อน ถ้ามันขึ้นบ้านมานะ เฮ้ย มันโยนระเบิดมา เฮ้ย เพื่อนตายแล้ว แพ้ ทำเป็นเก๊กว่ะ โอ้ ที่แท้เขาไม่ได้โหดอะไรหรอก มันเล่นลุม เดี๋ยวส่งคำขอให้เพื่อนซื้อไอวอลให้หน่อย โหไม่มีคนซื้อให้ไม่เป็นไร ไปเลยบุกเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้เราจะแพ้ไม่ได้นะเนี่ย ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรเป็นแค่เกม เกมเอาไว้คลายเครียด เฮ้ยอยู่ด้านบน บนบนบน เอาไอ้วอ เฮ้ยใครใครใคร เอาเฮ้ยอยู่นี่เหรอ แตก
First blood. Double kill.
ซ้ำไปก่อน เหลือคนเดียวหนึ่งหนึ่งแล้ว เราต้องทำได้ ไม่โอ้โห เออ ก็ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบขออภัยที่แพ้นะครับอืม พอดีเจอตีแบบ ร่วมมือกันดีมาก เออ ขอกราบ ขอกราบสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ